มาแล้วมาแล้ว
สาม
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำ เติมถูก เติมไวปลอดภัย 100%ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ID และชื่อตัวละครไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือก คุ้มถูกปลอดภัยแน่นอน ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ จุ๊บๆ
ฟินอีกแล้วอ่ะ
I need a weapon.
ฮัลโหลฟิน เราเจอนายบ่อยมากเลยฟิน ฟิน ฟิน ฟิน
มีคนเรียกฟินอ่ะ
ฟิน
มีคนเรียกฟินอ่ะ
เราเจอฟินบ่อยบ่อยมาก
อ๋อ นี่ไงดอลลาร์โบนัสใช่ปะ
ใช่ใช่เราเจอฟินบ่อยมากเลย
เราก็อยู่ฟิน
จริงเหรอแล้วถ้าเธออยู่กับเราแล้วเธอจะฟิน
เฮ้ย
ฟินสิ
ได้ได้
ได้อะไร
กดไลค์ก่อน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวดาวอังคารทั้งหลาย
ผมอยู่
FC ดอลลาร์ตูนครับ
FC ดอลลาร์ตูนครับ พี่เขาน่าจะลงเป็กกันนะ
เอา
เป็กเล่า
เป็กแกเป็ก
แล้วใครมา
แกเป็กแก
โซนเดียวกับกูเนี่ย
แกเป็ก
I need a weapon.
อยากแวะฟาร์มก่อนวะพูดตรงๆเลย
มันมีคนเลยเนี่ยกระตุกแหลกลานเลย
นั่นแหละยิงเรียกกัน
แวะตึกเย็นก่อนนะ
ใจเย็น
ชาร์จเลยเนี่ยชาร์จเลยชาร์จเลย
ไปหมดแล้ว
ชาร์จเลยชาร์จเลย
อยู่ข้างนอกเลย วาย
ไหน
วาย
คือชั้นสองอะไรนะคือชั้นสองก่อน
เอา
ชั้นสองก่อน
เอาสองเอาสองก่อน
ง่ายกว่ามันมีหลายทาง
ข้างบนมีตัววะ
ผมดักรูให้
มี AK อยู่มี AK อยู่
โอเค
ตรงไหน
ผมเอาละ
ขึ้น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 หน่อย มันอยู่บนป่ะโหล
อยู่บนน่าจะตัว ชิบหายแล้ว
อะไรเนี่ยพี่เมฆ
อยู่ชั้นสองนี่
แล้วไหนขึ้นน่ะ
พี่เมฆลงก่อนลงก่อน มาเล่นก่อนโหล โหล มาเล่นชุบเพื่อนก่อน
ลงอยู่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 
อย่าลงไปสุดคุณตุนดักตรงนี้ตัวคน
Watch out!
สักคนหนึง
ดักอยู่ดักอยู่
ไม่มีเลย มีแต่แบนเดด โอเคโอเค ตาม ข้างนอกนี่ตัวนึงข้างล่างผมเลยเนี่ย
โบโดดโดดออกคอลลูอ่ะพี่ไปแล้วเอาตรงประตูเลย
เอามา3 2 1
เฮ้ยมีรถ
ไปดิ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 
เดี๋ยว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 
ไปดิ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 
ไปไม่ได้ขวายิง
มันอยู่ไหนมันอยู่ในเมืองคาสิโน
สวย
ทำให้
โอเค สาย โอ้โหที่เดิมเลย ไปขึ้นรถเลย ไหนวะ
ที่มันอยู่นั้นแหละเขานั้นแหละ
แค่มี ใคร
เกมอยู่เนี่ย
Marked a location.
อยู่เนี่ย
ข้างล่างวิ่งอยู่ โอ้โหไม่ตะตัวเดียวเหรอ
งูนป่ะ
Enemies ahead.
ใช่ใช่
มันขึ้นโผล่มาแล้ว
โดนหัวน็อก
รถดอมลงมา
ลดลงลดลง
ไม่มีคนลง
มันมีคนลงด้วยวะ
มันขับตาม มาแล้ว
สเปรย์ฟรีเลย โดนหัวโดนหัวน็อกน็อกน็อก
รถอยู่หลังใกล้ๆตัว
อีกคันนึง
ขึ้นเนินมาแล้ว
ระวังโดนกันหมดนะอยู่ เนินเดียวกันหมดเลยเนี่ย
เนินติดหัวไปนัดนึง
โดนโดนโดน โดนอยู่
โดนหัวไปนัดหนึ่งคาตัวสีฟ้า
ลูกจะหมดวะ
ฟ้าจะตาย
ลูกจะหมดลูกจะหมดใครมีลูกเขียววะ พี่เมฆ
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
แบ่งได้ 50 คนละครึ่ง
เฮ้ยมี
มี50นัดแค่นั้น นี่ตรงนี้เต็ม
มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โดนตัวไปนัดหนึ่งไหนโดนตัวไปนัดหนึ่ง
น็อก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 เหลือซ้าย ซ้ายบนเนี่ย
Marked a location. Watch out!
โอเคโอเค
สายบนเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
หมดหมดหมดตี
สวย
โอ้พอ
บนไหนนะ
2 วิ2 วิ ถึงละ
ฟรีมากเลยนะ
ยิงตัวซ้ายก่อนดิขวาขวาซ้ายเนี่ย
เอา
น็อกหนึ่ง อุ้ยโอ้โหหัวแตกเลยน็อกหนึ่งตัว น็อกหนึ่ง
โดดลงแล้วนะซ้ายโดดลงแล้วนะ
ซ้ายนี่ซ้ายไหน
Watch out!
กำลังจะวิ่งไปห้องน้ำกำลังวิ่งไปห้องน้ำ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
มันต้องไปชุบเพื่อนนะ โดนอยู่
โดน
โอ้โหโดนหัวแล้วนะ ลองขวานะ
โดนละโดนละ
ขวาโดน โดนหัว ใจเย็นสิครับคุณผู้หญิง
ตั้งแต่แรกเราก็โดนหลังยิงฟรี
ได้อยู่นะ
นี่ไงเรื่องของเราอีก
ถามก่อนเลยคุณผู้หญิง
ตัวเดียวเอง
ตรงเนินหน้าเรามีนะ เกือบล่วงโอ้โหไม่ล่วงได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ล่วงได้ไงวะไอ้เหี้ยเนินหน้าเนี่ย
โอ้โห
สอง
นี่มันบักเนินเก่งจังวะ
ยิงไปนัดนึง เนินหน้าโดนไปอย่างละนัดโบโดนมึงนัดนึงโดนกูนัด
โดนหัวเนาะ เอาซ้ายป่ะซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งยัดดิ
วงของเราอยู่นะ
วงเราอ่ะวงเรายังไงพี่ยังไงเดี๋ยวเราต้องลงล่างอ่ะ
เดี๋ยวดิ
แต่มันลงไม่ได้ตอนนี้มันน็อกไปแล้ว
วิ่งอ้อมมันนี้นะ
เราจะโดนที่อื่นยิง
อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้ว
อ้อมเลยอ้อมมาเลยอ้อมเลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องออกจากโซนเนี้ย
โอ้โหโดนยิงไกลๆกูจะตายแล้วนะ เรียบร้อย
คันมาคันมาคันมา ฝั่งนู้น3 7ตรงข้างๆเราน่าจะ2แล้วก็ตัวเนียนตัวหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว
เจ็บไปตัวหนึ่ง
สามตรงนี้
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
น็อกสองเหลือตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บอีก
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
แต่ไม่โลตัวสุดท้ายไม่โลแล้ว
ตัวหนึ่งเจ็บตัวสุดท้าย อยู่วงพี่
หมดหมดหมด
ไปเลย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 ไปกันเลย
ตัวที่ฟินมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาเนินนี้ละฟินวิ่งมาเนินนี้แล้ว
ประเด็นคือ ลูกเขียวผมจะหมดแล้วแม่งไม่ได้เก็บอะไรมาเลย อีกตรงนี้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 ข้างบนข้างบน3 3สวยละ
หมดว่ะ
สวยแล้ว
เสียดายอ่ะโอ้โหผมไม่มีของ
ถ้า เราไม่ตบซ้ายเราก็เข้าไม่ได้ไง
ใช่ผมบอกแล้วถ้าเราไม่ตบซ้ายเราเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
เมื่อกี้เราไม่ตบซ้ายเราก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเข้าไม่ได้อยู่ดี
3ตัวยิงเราฟรีเลยิอะ
ดูกูย งไปตัวเดียว
เสียดายอ่ะผมน่าจะเก็บของมาสักนิดนึงก่อนเนาะน่าจะเอาหมวกกับกล่องใหม่ เสียดายมากเลยเมื่อกี้